ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลประสงค์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลประสงค์ อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี การจัดตั้งศูนย์เรียนรู้จัดตั้งขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของเกษตรกรที่มีปัญหาและประสบปัญหาจากโรคพืชชนิดต่างๆ จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลประสงค์ จะดำเนินโดยประธานที่อาศัยอยู่ในตำบลประสงค์ ผู้มีความรู้ด้านโรคพืชและแมลงที่จะให้ความรู้ต่อเกษตรกรที่มีปัญหาด้านต่างๆ ทั้งนี้ยังมีการจัดกิจกรรมต่อเนื่องทุกปีเพื่อเพิ่มความรู้ให้กับประธานและสมาชิกของกลุ่มที่มีจำนวนทั้งสิ้น 30 ราย ปี 2564 ได้มีการจัดอบรมเกี่ยวกับการผลิตเชื้อเมตาไลเซียมเพื่อใช้ในสวนพืชผักของเกษตรกรที่มีปัญหา รวมทั้งสามารถใช้ได้ในสวนปาล์มน้ำมันที่มีการระบาดของด้วงแรด ทั้งนี้ในการจัดอบรมครั้งนี้ เกษตรกรมีความสนใจและให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อผลิตเชื้อเมตาไลเซียมไว้ให้กับสมาชิกในกลุ่มได้ใช้กัน รวมทั้งยังมีการคิดเพื่อหาแนวทางในการป้องกันปัญหาการเกิดโรคพืชในครั้งต่อไป จากการจัดกิจกรรมของศูนย์หลักได้มีการขยายไปยังศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนเครือข่าย โดยตั้งอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลคันธุลี อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยการจัดตั้งศูนย์เครือข่ายนั้นได้มีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เกษตรกรได้ทำกิจกรรมร่วมกันก็คือการผลิตเชื้อราไทโคเดอร์มาที่ใช้สำหรับในพืชทุเรียนเพื่อป้องกันโรคไฟทอปธอร่า และสามารถใช้ในสวนปาล์มน้ำมันได้อีกด้วยก็คือการป้องกันโรคคาโดเดอร์มาหรือเห็ดที่เกิดขึ้นในสวนปาล์มให้แก่เกษตรกร โดยความรู้ที่ได้เกษตรกรของกลุ่มสามารถนำไปประยุกต์ใช้
ผลิตเชื้อราไทโคเดอร์มาไว้ใช้เองในครัวเรือนต่อไป